สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ นะครับวันนี้เราจะอยู่ในฮีบรูบทที่3ข้อที่13จนถึงข้อที่19นะครับ ฮีบรูบทที่3ข้อที่13จนถึงข้อที่19ผมจะอัญเชิญใน1971ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นจะเป็น2011ต่อไปครับ ท่านจงเตือนสติกันและกันทุกวัน ตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไป เพราะเล่ห์กลของบาป เพราะเรามีส่วนร่วมกับพระคริสต์ ถ้าเราเพียงแต่ยึดความไว้วางใจที่เรามีอยู่ในตอนต้นไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุด เมื่อมีคำกล่าวว่า วันนี้ถ้าท่านหลายจะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นอย่างในครั้งกบฏนั้น ใครหนอที่ได้ยินแล้วแต่ยังได้กบฏก็คือทุกคนที่โมเสสได้นำออกจากประเทศอียิปต์มิใช่หรือ และใครหนอที่พระองค์ได้ทรงพระพิโรธตลอด40ปีนั้น ก็คนเหล่านั้นที่กระทำบาป และซากศพของเขาทิ้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารมิใช่หรือ และแก่ใครหนอที่พระองค์ได้ทรงปฏิญาณว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งพระองค์ทรงประทาน ก็คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังมิใช่หรือ ฉะนั้นเราจึงรู้ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปสู่การพำนักนั้นได้ก็เพราะเขาไม่ได้เชื่อ ผมจะอ่านฉบับภาษา 2011 นะครับ 2011 แต่จงหนุนใจกันและกันทุกวัน ตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้ เพื่อจะไม่ให้ใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไปเพราะการล่อลวงของบาป เพราะเรามีส่วนร่วมกับพระคริสต์ ถ้าเราเพียงแต่ยึดความมั่นใจที่เรามีอยู่ในตอนต้นไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่า วันนี้ถ้าท่านหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นเหมือนอย่างในการกบฏครั้งนั้น ใครเล่าที่ได้ยินแล้วแต่ยังกบฏ ก็คือทุกคนที่โมเสสนำออกจากอียิปต์มิใช่หรือ แล้วใครเล่าที่พระองค์ทรงพระพิโรธตลอด40ปีนั้น ก็คือคนเหล่านั้นที่ทำบาปและซากศพของพวกเขาถูกทิ้งในถิ่นทุรกันดารไม่ใช่หรือ และกับใครเล่าที่พระองค์ทรงปฏิญาณว่าจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของพระองค์ ก็คนเหล่านั้นที่ ไม่เชื่อฟังไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าการที่พวกเขาไม่สามารถเข้าไปได้นั้นก็เพราะพวกเขาขาดความเชื่อ พี่น้องครับหัวข้อในวันนี้คือความเชื่อนำไปสู่การเชื่อฟัง ตั้งแต่ข้อที่15มานะครับ เราจะเห็น คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการไม่เชื่อทั้งทางด้านบวกและด้านลบ ยกอย่างเช่น ความดื้อรั้น ที่ตรงกันข้ามกับการเชื่อฟัง และการกบฏ ก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อ มีคำถามอยู่ 3-4 คำถามนะครับตั้งแต่ข้อ 16 เป็นต้นมาเรื่อยๆจนถึงข้อที่ 19 ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ข้อสุดท้ายในบทที่ 3 นี้ คำถามนั้นคือใครเล่า ข้อ 16 ใครเล่าที่ได้ยินแล้วแต่ยังกบฏ ข้อ 17 ใครเล่าที่พระองค์ทรงพระพิโรธตลอด 40 ปีนั้น ข้อ 18 ใครเล่าที่พระองค์ทรงปฏิญาณว่าจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักเราจะเห็นขั้นตอนหรือ step นะครับ ตอนแรกก็คือใครเล่าที่ได้ยินแล้วแต่กบฏ step ที่2คือใครเล่าที่พระเจ้าทรงพระพิโรธ step ที่3คือใครเล่าที่พระเจ้าปฏิญาณว่าจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพัก พี่น้องครับสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยคือการกบฏ สิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยพระเจ้าก็จะทรงพระพิโรธและสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยก็จะนำเข้าสู่การไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักการหยุดพักตรงนี้ก็คือการเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาในสมัยของอิสราเอลภายใต้การนำของโมเสส พี่น้องครับ แม้แต่โมเสสยังไม่ได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับไหนนะครับถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พี่น้องครับเราก็ผิดกับพระเจ้า ไม่เพียงแต่เราผิดกับพระเจ้าเท่านั้น บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะ นำมาซึ่งผลพวงของการไม่ได้เข้าสู่สิ่งที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ ไม่ได้รับพระพรที่พระเจ้าสัญญาไว้ทั้งตัวเองครอบครัว คนที่เรารัก แม้ว่าเขาจะเป็นอิสราเอลก็ตามหรือแม้ว่าเขาจะเป็นแม้กระทั่งโมเสสก็ตาม ที่สำคัญนะครับความจริงแล้วพระธรรมฮีบรูที่เราเรียนรู้ไปก็คือว่าความตั้งใจของผู้เขียนนั้น เขากำชับผู้อ่านที่เป็นคริสเตียนยิวอย่าหลงไปจากพระผู้ช่วยรอดคือพระเยซูกลับไปทางเก่า การกลับไปทางเก่าก็คือการไม่เชื่อ และการเป็นคนชั่ว เทียบเท่ากันครับ คนที่ละทิ้งความจริง ก็คือคนที่ไม่เชื่อแล้วและเป็นคนชั่วร้ายมีค่าเท่ากันเทียบเท่ากันครับ คนที่หลังจากรู้ความจริงแล้วยังจงใจหันเสียไปจากความจริงหรือสัจธรรมที่ได้รับความรู้และการสั่งสอนมาแล้ว ก็เทียบเท่ากับคนที่เลิกเชื่อ แบบแรกนะครับเป็นการจงใจแบบที่สองอีกแบบหนึ่งก็คือเพราะความโฉดเขลา พี่น้องครับ ใจชั่วไม่เชื่อ และการกลับทางเก่า แบบเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย หลงไปแล้ว เลิกเชื่อแล้ว อาจจะเกิดกับจากความจงใจหรืออาจจะเกิดจากความโฉดเขลา และนี่ครับเป็นที่มาของข้อ13บอกว่าเราจะต้องเตือนสติกันและกันทุกวัน พี่น้องครับโปรดอย่า เบื่อหน่ายนะครับหรือหาว่าผมซ้ำซาก เพราะว่าอะไรครับพระคัมภีร์ได้ พูดชัดเจนว่าจงเตือนสติกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาป พี่น้องครับเล่ห์กลของความชั่วร้ายมันเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งจะนำเราไปถึงความบาป และหลายๆคนนะครับมีใจแข็งกระด้าง เราจะต้องให้กำลังใจกันนะครับเราจะต้องเตือนสติกันและกันทุกวันนะครับ เหมือนกับน้ำที่หยดลงมานะครับน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราใส่ใจเขาเตือนสติเขาทุกวันทุกวัน ก็เป็นการให้กำลังใจเป็นการกระตุ้นในแง่บวกเป็นการเตือนสติ เหมือนการกระตุ้นนักวิ่งให้วิ่งต่อไปในการแข่งขันนะครับให้มีกำลังใจในการวิ่งมาราธอน เพราะฉะนั้นการเตือนสติก็คือการให้กำลังใจเราไม่ได้เตือนเพื่อที่จะทำร้ายแต่เราเตือนเพื่อที่จะก่อร่างสร้างขึ้นให้ลงลึกปักหลักปักฐานให้ดีในพระวจนะของพระเจ้าและในความศรัทธาที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ เพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้นั่นหมายความว่าอย่าผลัดวันประกันพรุ่งพรุ่งนี้ค่อยเตือนก็ได้อีกหน่อยค่อยเตือนก็ได้พี่น้องครับต้องใช้เวลาวันนี้ครับตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อ จะไม่มีใคร ใจแข็งครับ ไปตกอยู่ในหลุมพรางกับดักเล่ห์กลของมารซาตาน ความบาปครับพี่น้องครับจะทำให้ใจฝ่ายวิญญาณของเราแข็งกระด้างครับ เมื่อใจฝ่ายวิญญาณของเราแข็งกระด้าง ที่เรียกว่า สติสัมปชัญญะมันขาดไป จิตสำนึก แข็งกระด้าง ชาด้าน และมันก็เต็มไปด้วยการหลอกลวงที่เกิดขึ้นต่อมา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องยึดความไว้วางใจความศรัทธาที่มีต่อพระเยซูไว้ให้มั่นครับอย่าทิ้ง อย่าท้อ ท้อได้แต่ห้ามถอยนะครับห้ามหยุด ห้ามเลิก พี่น้องครับเราต้องยึดความไว้วางใจที่เรามีอยู่ตอนต้นไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุดครับอย่าละทิ้งความจริงเกรงว่าจะหลงไปแล้ว วันนี้ท่านทั้งหลายจะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าอย่าให้จิตใจแข็งกระด้างไปเหมือนอย่างในครั้งกบฏนั้น พี่น้องครับน่าเสียดายนะครับคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ด้วยความเชื่อ แต่ กลับกลายเป็นว่าไปไม่ถึงฝั่งครับ ไปไม่ถึงแผ่นดินพันธสัญญาเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาทนต่อสภาพ ความ ทุรกันดาร ที่ทำให้เขาเนี่ยสงสัยพระเจ้าเริ่มต้นจากการสงสัยพระเจ้า เริ่มต้นจากการไม่เชื่อเล็กๆในที่สุดแล้วก็นำไปถึงการกบฏ พี่น้องครับของเล็กๆสามารถที่จะทำลายชาติบ้านเมืองได้ ของเล็กๆสามารถที่จะมีผลต่อสิ่งใหญ่ๆได้ เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ ในทำนองเดียวกัน พระเยซู พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราไม่เขน ท่านเดียวผู้เดียวพระองค์เดียวก็สามารถที่จะช่วย ประชากรของพระองค์ที่พระองค์ที่ทรงเลือกสรรก็คือพวกเราทั้งหลายได้เช่นเดียวกัน ในขณะที่บาปเล็กๆนำไปสู่บาปใหญ่ ขณะที่อาดัม คนแรก ทำให้มวลมนุษยชาติตกในความบาป พระเยซู พระองค์เดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะช่วยทุกคนให้รอดได้ อย่าลืมครับ ของเล็กๆนำไปสู่ของใหญ่ได้ เราต้องระวังว่าเรากำลังให้อะไรที่ เล็กๆที่เป็นบาปหรือเล็กๆที่เป็นความชอบธรรมเป็นของบริสุทธิ์ ของเรานั้น พระเจ้าจะให้เราเติบโต เป็นความเชื่อที่สมบูรณ์แบบเป็นความเชื่อที่เติบโตขึ้นจนกลายเป็นความเชื่อฟังในที่สุด เพราะฉะนั้นจึงขอพระเจ้าได้เมตตาพวกเรานะครับให้เราสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย และเราจะสัตย์ซื่อในของที่ใหญ่ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้จะช่วยเหลือปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพี่น้องได้และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของทุกท่าน ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ที่ให้ข้าพเจ้าหลายที่จะเอาจริงเอาจังสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆและเพื่อที่จะเติบโตไปข้างหน้า ขออย่าให้เชื้อแห่งบาปจะเติบโตในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะรับการทรงนำของพระองค์มีความเชื่อ และการเชื่อฟัง ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ